แล้วก็มา เตรียมอาหารส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จ้ะพี่น้องกับครอบครัว ต้มข้าวปุ้น อันนี้ก็สิเฮ็ด น้ำข้าวปุ้น เตรียมไว้ สิมีทอดมีผัด ผัดเส้นใส่ไก่ สิทอดกุ้ง อันนี้ก็ ไก่ปิ้ง ไก่ย่างสเต็ก อันนี้ไก่ เนื้ออก กะสิทอดแล้วก็สิผัดใส่เส้น อันนี้กุ้ง กะสิอบ มาเตรียมอาหาร ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อยู่กับครอบครัวพี่น้องเอ๋ย บ่ได้ไปไส สิต้มข้าวปุ้นก่อนซะแล้ว
Kan man inte använda den gamla då eller? Va?
นี่แหละค่ะผัด หมี่จะผัดหมี่ ผัดเส้นหมี่เหลือง ใส่เนื้อไก่จ้าให้ฝรั่งน้อยกิน ฝรั่งลูกครึ่งอีสาน
Du ska inte åka någonstans idag så du vet det.
มีแซ่บอยู่ดอกเนาะ
Nej, men du ska inte åka någonstans idag när det är nyårsafton. Då ska vi fira det tillsammans.
นี่ ละค่ะ Happy New Year New Year ปีเก่าสิผ่านไป ปีใหม่ก็เข้ามาในชีวิต ขอให้ทุกคนจงโชคดี มีความสุขร่ำร่ำรวยๆทุกคนเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่ละค่ะเฮ็ดกับข้าว สู่ลูกกิน ผัดหมี่ ใส่ไก่ ผัดหมี่เหลือง ใส่เนื้อไก่ให้ลูกกินพี่น้องเอ้ย Happy New Year เด้อค่ะ ทุกๆคน everybody Happy New Year Gott nytt år กับเมียฝรั่ง in สวีเดนเด้อพี่น้อง
ครับพี่หนุ่ม
มากินอาหารกันจ้า Happy New Year Happy New Year ปีใหม่แพะปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาในชีวิตขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญโชคดี อาหารเสร็จแล้วจ้า กับเมียฝรั่ง in Sweden เด้อจ้าพี่น้อง Gott nytt år เนี่ย ทอดกุ้งทอดไก่ ผัดเส้น ใส่ไก่ ไก่ย่าง อาหาร มื้อนี้ แล้วก็ กุ้ง โอ้ยจะแม่นเนอลูก
Good morning, hotels by Ligule.
นี่แหละค่ะอาหาร Gott nytt år เมียฝรั่ง in สวีเดน
Gott nytt år, gott nytt år.
สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนเด้อจ้าเด้อค่ะพี่น้องขอให้ทุกๆคนจงโชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ